คิดอย่างไร
เมื่อถ้ำนาคาไม่ใช่ถ้ำที่ใครอยากมาก็มาได้ ผู้เฒ่าผู้แก่บึงกาฬจะถามก่อนเสมอว่ามาดีหรือมาลอง เพราะในความเชื่อที่นี่ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว แต่คือบทลงโทษที่ยังไม่จบสิ้น ทางขึ้นถ้ำมีบันไดมีเชือกแต่ไม่เคยถูกเรียกว่าง่าย หลายคนบอกว่ายิ่งเดินยิ่งเหมือนถอยหลัง ลมเย็นแต่เหงื่อไหล หัวใจเต้นแรงทั้งที่ไม่ได้รีบ และมีความรู้สึกหนึ่งเหมือนมีสายตาจับจ้อง เมื่อเข้าใกล้ตัวถ้ำลวดลายหินเริ่มเปลี่ยน ไม่แตกไม่ร้าว แต่เรียงตัวเหมือนเกล็ดของสิ่งมีชีวิต ชาวบ้านไม่เรียกว่านี่คือธรรมชาติ เขาเรียกว่าร่างที่หยุดเคลื่อนไหว ตำนานใหม่เล่าว่าถ้ำนาคาเคยเป็นที่พำนักของพญานาคผู้หลงใหลโลกมนุษย์หลงแสง เสียง และความรู้สึกเขาฝ่าฝืนกฎเมืองบาดาลขึ้นมาใช้ชีวิตบนพื้นดิน จนเส้นแบ่งสองโลกเริ่มเลือนหาย บทลงโทษไม่ใช่ความตาย แต่คือการมีอยู่ต่อไปโดยไม่อาจเปลี่ยนแปลง พญานาคถูกสาปให้กลายเป็นหินที่ยังรับรู้ไม่เจ็บไม่หลับแต่ต้องเฝ้ามองทุกฤดูกาลผ่านไป นี่จึงเป็นเหตุผลที่ห้ามแตะห้ามลูบห้ามท้าทาย เพราะถ้ำนาคาไม่ใช่ที่ให้พรแต่คือที่จองจำ มีคนปวดหัวรุนแรง บางคนฝันเห็นงูใหญ่ลืมตา ผู้เฒ่าบอกว่านาคกำลังมองเจ้าอยู่ ไม่ใช่เพื่อทำร้าย แต่เพื่อถามในใจว่าเจ้ามาเพื่ออะไร บางคนเห็นแค่หินแล้วจากไป แต่บางคนยืนนานเหมือนเวลาไม่เดิน ได้ยินเสียงลมหายใจที่ไม่ใช่ของตนเอง ตำนานสรุปไว้ว่าถ้ำนาคาไม่เลือกคนดีหรือคนชั่ว แต่มันเลือกคนที่ยังลังเล ยังอยากได้ แต่ไม่แน่ใจ ก่อนลงจากถ้ำชาวบ้านจะพนมมือไม่ขออะไร นอกจากผ่านไปด้วยความเคารพเพราะถ้ำนาคายังคงนิ่งเงียบและเฝ้ามองการตัดสินใจของมนุษย์ทุกคน
คุณคิดอย่างไร